สวัสดีครับกรีดยางเหมือนเดิมครับ มื้อนี้อากาศเย็นครับ 14 องศาครับ ยางหน้าหนาวนี่เปลือกอยากแข็งเลยครับกรีดบ่ค่อยม่วนปานใดครับ เมื่อวานกรีดจนเดือยหักครับ ไปแต่งเดือยมาใหม่ครับมื้อนี้ บ่ทันคมปานใดครับ ฝนบ่ทันได้ ตอนนี้ก็6 โมงเช้าแล้วครับบ่ทันแจ้งอยู่ครับ ไหลดีเลยตัวนี้